ขณะเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ฐานไทยได้พบทุ่นระเบิด PMN 2
จุดที่พบทหารกัมพูชาดักซุ่มอยู่เนี่ยค่ะ1ทุ่น
นั่น
หน่วยก็เลยใช้เครื่องตรวจทุ่นตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดและทำเครื่องหมายเพื่อ
เพื่อรอการเก็บกู้
รอการสนับสนุนชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดมาดำเนินการต่อ
เมื่อวานนี้ 4 โมงเย็นกองทัพภาคที่ 2รายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา พบว่าฐานไทย ตรวจพบฐานกัมพูชาประมาณ 2-3 นายคาดว่าเป็นหน่วยบาร์บีคิวขออภัย BHQ
BHQ ค่ะ
คือฐานองครักษ์ฮุนเซนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
เนื่องจากมีการสวมหมวกทรงฟ้าสีดำ
ได้ดักซุ่มตรวจการฝ่ายไทยบริเวณทิศตะวันตกเนิน 350 ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ห่างจากแนวเส้นปฏิบัติการเข้ามาฝั่งไทยประมาณ100 เมตร
ขณะเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่ฐานไทยได้พบทุ่นระเบิด PMN 2
จุดที่พบทหารกัมพูชาดักซุ่มอยู่เนี่ยค่ะ1ทุ่น
นั่น
หน่วยก็เลยใช้เครื่องตรวจทุ่นตรวจสอบพื้นที่โดยละเอียดและทำเครื่องหมายเพื่อ
เพื่อรอการเก็บกู้
รอการสนับสนุนชุดตรวจค้นทุ่นระเบิดมาดำเนินการต่อค่ะ
กองทัพภาคที่ 2ระบุว่าเหตุการณ์นี้ยืนยันได้ว่าฝ่ายกัมพูชา
ยังคงลักลอบใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่อธิปไตยของไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและละเมิดสนธิสัญญาออตโตวาอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ท่านผู้ชม ทุ่นระเบิด จุดสำคัญก็คือเดี๋ยวรอรายงานล่าสุด เมื่อวานนี้ได้ทราบจากอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงต่างประเทศเบนจามินสุการจนัตที
ค่ะ
ท่านพูดถึงประเด็น วันที่ 22 ตามเวลาที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย
ก็จะมีการประชุม Committee on Cooperative Compliance ภายใต้กลไกอนุสัญญาออตตาวาที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ซึ่งเราได้ดำเนินการเข้ากลไกที่ว่านี้ก็คือเขมรใช้ทุ่นระเบิดสังหารซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างที่ว่านี้ โดยได้แจ้งการกระทำของฝ่ายกัมพูชาไม่เป็นไปตามข้อตกลง รอการตรวจสอบล่าสุดเดี๋ยวรอคงจะมีความคืบหน้าเข้ามา และจะมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมในการประชุมด้วย เข้าใจว่าหลักฐานคลิปล่าสุด ที่เป็นทหารเขมรทำมือถือตก
ที่สาธิตการวางทุ่นระเบิด
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
PMN 2 อะค่ะ
เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญตรงนี้ นั่นก็คือเรื่องทุ่นระเบิดสังเกตดูไหม กำลังจะเข้าออตตาวาซึ่งเป็นกรรมการชุดเล็ก
ค่ะ
ชุดใหญ่เนี่ยเขาประชุมกันธันวาปลายปี อันนี้เนี่ยในจังหวะเวลาเดียวกันอันนี้พี่คิดเองผมคิดเอง กัมพูชาเกิดตอบรับ
อ๋อ
กัมพูชาจู่ๆตอบรับ
RBC เมื่อวานที่สระแก้วอะค่ะที่อยู่ดีๆก็ตอบรับว่ายินดีที่จะร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดกับเรา